ครับพี่น้อง ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางนะครับ เบียร์มึงจะไปเร็วแท้
เอาไปหันหน้าออกแล้วมานี่
ฮะ
เจ้าไปคนบ่
ไปใส่
หนูสิไปอันนั้นหนูสิไปอาบน้ำมนต์
ไปอาบน้ำอยู่ใส่
พูดแล้วบ้านน้องคู่
คนเดี๋ยวเบิ่งก่อน คนหลาย
ไปบ่นี่
คนหลาย
คนหลายเปิด
ทีมงานเข้าไปสิบกว่าคนเมื่อคืน
บ่อันนี้ก็สิไปบ้านลูกก็สิไปบอกกับลุงลุงไว้ลุงลุงบอกให้ไปเฮ็ด
ลุงใด
ไปอาบน้ำมนต์มื้อนี้แหม
ลุงใด
วัดบ้านหนองคูแหม
อ๋อ
หลวงพ่อแหม
เอาไปไป
จ้ะไป
ไปอยู่น้ำบักเงาะเลยน้ำบ่อาบอาบไล่มันหนีแล้วมึงนึงนี่
ค่าเล่มพอคือห่างแท้ขายบ่ออกติ
อาบจะได้เดี๋ยวนี้
ครับพ่อ
ฮะ
ค่าเล่มพอมันคือขาดแท้
ใส่
บ่แม่นติเขียวๆอยู่หม้องนี้
บ่เลี้ยว
เอาติ
หาเล่มใด
เป็นเรามาถึงไม่หนึ่ง
หาเล่มใดเดี๋ยวนี้เฮ้ยคอยละไม่ก็ดอไม่ก็หนามึงพุ่น
พ่อรถพ่อเครื่องมันเย็นมันสั่นบ่
ไม่ บ่
มันสั่นคือกันติทำอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวโดดซองคัก
พ่อน่ะแต่ทำนี่กระด้ำบ่แห้งล่ะแม่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รถแม่เครื่องมันเย็นมันสั่นบ่
พอลอยสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสิไปแซก่อนนี่
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องไป
ไปเอ็น
เปลี่ยนแล้ว
มันสั่นบ่มันมันเย็นมันก็สั่น
บอกมันเย็นมันสั่น
แมนแมน
เครื่องมันเครื่องมันหน่อยมันก็สั่นธรรมดา
เออ
มันเย็น ปกติบ่เคยเห็นรถสั่นจังซี่
เออบ่มันมันเย็นหางมันสิสั่นถ้ามันจั่งซี้มันอีนี่
มันเย็นแฮง เห็นแล้วควันข้างหลังออกหลายหลายสีน้ำ
คันใด เอามาหลายคันเถอะรถ
นี่ว่า ออกโอ้ยหลีกหลีกหลีกข้างคนก่อน
มันคือหลายคันเถอะ รถจะได้มาหลายคันเดี๋ยวขี่คันนั้นก็ขี่คันนี้
เอาแต่เมียก็หลายคนอยู่แหมคนรถรถก็หลายคันแต่แต่เมียก็ยังหลายคนเนาะ
พอกันใช่ข่อยบ่ฮู้เด้อ
เออ
บอกพ่อบ่เฒ่าอย่าฝ่าบอกบอกเพิ่นก่อนเฒ่าอย่าฝ่าบอกก่อนสั่นอธิบายก่อน
เออ เออ เออ
บอกเด้อแม่อย่าฝ่าบอกพ่อเด้ออธิบายก่อน
ว่า สรรพนามเพิ่นเอิ้นกันจังไดตัวเองบ่เจ้าของบ่
โอ้ยอย่าว่าตัวเองเถอะรุ่นนี้พ่อเปื่อยใส่กันนี่มันรุ่นเอื้อตัวเอง
กับผู้บ่าวกับผู้สาวแหม
โอ
จะได้อัน้
ผู้บ่าวผู้สาวแหม่เจ้าของ
ขึ้นฉากมานั่งเฒ่ากับบ่แห้งก็ไปเฮ็ดนั่งหน้าเฒ่าๆแม่ข่อยก็หัวว่าซั่น
ตัวเองพะนะ
มึงคือบ่อยกูเห็นนี่ตอนมึงหัวหันน่ะ
จะได้มันยังแก้มแซงข่อยเนาะหัวว่าซั่นหัวบ่ลงเนาะข่อยสิหัวข่อยก็แล้วแซงข่อยเนาะข่อยก็ต้องลุกเนาะข่อยเนาะ
สองร้อยกิโลเด้อมื้อนี้สองร้อยกิโลเด้อ
เออ
สองร้อยกิโลเด้อ
แก้มขี้อยู่กับไผเอาขั้นนี้มันจะใส่อีก
คันบ่เฮ็ดจังซี่มันบ่ขึ้นรถ
โอ้ยมึงเนี่ยแต่เสียดายเขาเนาะ
มันสิพากจนกว่าเขาเจ้าสิถ่ายคลิปแล้วอ่าถอยมาถอยมา
อีผากน่ะมันได้ยังมาอีก
หวยวัดพ่อ
เอาไปขึ้นเพิ่นได้สวยวัด
มึงเอามาหาแมงบ่ มึงเอามาหยัง
เขากินแล้วเขาทิมไว้หน้าเวทีแม่หลาไก่
ทิมไว้ก็เอาไว้ข้างคันใดน่ะมึงจะเก็บขึ้นรถติ
เบิ่งนะถ้วยวัดกั้นจานซ้อนวัด
เออกระถวยมาเกาไว้นี่มึงถือมาหาสแต็กหยัง
เขาไรยันเขาเหยียบล่ะเป็นคนหูผู้ดี
เออ นั่นล่ะ ไหว้นำไหว้นำไหว้นำ เออเว้า
ไอ้ล่ะ ไอ้ล่ะรวยๆเด้อจ้าถูก
เออ อย่ารวยเถาะมีความสุขก็พอล่ะ ไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ
แต่ว่าตอนนี้น่าสิมีโรค
มีฮอยลิฟต์บ่อยู่นี่
ผู้ใดหอมแก้ม
บ่เขาเจ้าเฮ็ดเล่นซื่อๆบ่มีดอกเนาะ
บ่มี จำได้ขี้เดียดขี้ไล่หมู่คือหลายทอ
คน คนของใจล่ะเนาะ เจ้าของพะนะ พ่อใหญ่หลอดเอิ้นผู้สาวเจ้าของพะนะ
เดี๋ยวเขาเจอกันที่ปะปา
พอเปื่อยใส่กันแล้วยังมาเอิ้นเจ้าของอยู่
พ่อเปิด
เขาจะบอกเขาเอา
ว่า
พ่อพ่อการใช้บุหรี่จ้ะพ่อ
<laughs> บ่อีเบียร์มันพาว่า
เขาไปจอบพ่อไหมลูก
เจ้าของ
เออ เขาไปจอบพ่อพ่อกับว่าอีลีนแหละ
เออโทรศัพท์สิไปจากของสิบ่
เออ
เออ เจ้า
เบิ่งในโทรศัพท์เดี๋ยวบัดนี้
<laughs> พอเปื่อยใส่กันแล้ว
ไปล่ำใส่แดนเซอร์อยู่หน้าห้านไหมมาริวันแสนตื่นเต้นได้เห็นบ่าวคนไกลเด้น้องมาริวันน่าจะได้กินนารีทั้งเจ็ดเขาว่า
ว่า
เขาว่าเขาเป็นกินนารีทั้งเจ็ด
ผู้ชายนะ
ศูนย์ได้ปะ
ไปไป
บายบายแกมึงบอกกับกูติ
โอ้ เขาบ่ได้บ่
เอาพ่อเขาขึ้นรถเถอะปะ
อุ้ยใช้รถอีไหลเลย
เอ้า รถ
มึงบอกกับกูติ
เออ
โอ้ออกกับบ่ได้เลยนี่
ไปอีเถาหนีหยิบที่ไปให้มันท่านอีเถาหยับหยาบ
เอาเอาโอ้ยบ่ได้
นานะฮะ
โอ้ย
อ้ายจะบอกเอาทาง
เพิ่งตื่นบ่นี่ เพิ่งตื่นน่ะ
ไฟไหม้บอ
นอนแต่บ้านนี่พุ่นน่ะ
โอ้ยบ่ได้เห็นหยัง
ข้าวรถ มาออกฉากตีห้าครึ่ง
บ่ดอกมันนี่มันมันซาไปชั่วโมง
โอ้ยมันเล่นเด็กแต่เนาะ
กว่าผลเนาะ
มาเล่นเด็กพร้อมพี่แม่นพร้อม
เล่นเดิกทั้งเล่นเดิกทั้งไอแมน
มือมือมือแรกนี่ก็สิขึ้นประมาณตีสี่ล่ะฉากฉากเจ็ดน่ะ เนาะ
บ่โดนเลยพ่อ
มื้อแรกกับ โอ้
อ่ะอีหมูตุ๋น
พ่อ
ที่บอกลูก
ไปยังบอกว่าเฮ็ดจังซี่แบบนี้
บ่แม่มันมากุดอีปู
หนูสังเกตแล้ว
พี่ฟิล์มยังไงพี่ฟิล์มเนี่ย พี่ฟิล์ม
เออ
ฟิล์ม
ครับ
ยังไงนี่
เออ มันก็ยังอยู่อยู่เด้อพ่อ
ฟิล์ม ยังไงนี่
มื้อมื้อนี้มื้อสุดท้ายครับ
มื้อนี้หรือมื้ออื่นว่ามื้อแรกนี่บ่
เอา
แม่นขึ้นมื้อแลงมื้อแลงขึ้น
พักหรือ พักหรือลงหรือลา
พักครับ
เออก็ว่า
มือแรงขึ้นอยู่แม่นบ่
เออ
หายดีจังมา
ภาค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 บ่บ่ใส่เข้ามาล่าเพราะว่าอนาคตยังมีอีก
พักรักษาสุขภาพก่อน
เมียนเรา
ไกลมาก
แม่น
ต้องรักษาสุขภาพก่อน
เลย
พ่อเว้าผิดเด้อว่าหั้น
ใส่
บ่แม่นคำว่าลาคำว่าลง
รู้
บ่เอา
เกี่ยวไหม
ลาลาลาพัก
เพราะว่าให้พัก
ลาพักครับลาพัก
ลาพัก
เออ
อีพ่อโจไม่ลงอีพ่อ
รักษาสุขภาพ
พักดูแลสุขภาพตัวเองไง
โจให้ลาก่อน
แม่น ให้มันเต็มร้อยก็จั่งมา
อนาคตเรายังมีอีกไกล
ใช
ไกล่มากแล้วก็
อีกโดนอยู่ครับอีกโดนอยู่เพิ่นสิ
เอฟซี เราก็มีเยอะแยะ
เออ กับพู้นล่ะ
มา แต่ว่าวันที่สามก็สิพ้อกันอยู่
บอก
ก็สิมาเล่นหน้าร้านอยู่
ปีหน้าปีในก็จั่งเทอมหน้าก็จั่งว่ากันใหม่เนาะ
สิมาหาคือเก่า
ก็ถ้ามันดีขึ้นก็มาคือเก่า
อืม
ผมสิมาเล่นนำอยู่
อืมพักเด้อล่ะเด้อ
มึงคือบ่พัก มึงร้องเพลงเสียงไหลมื้อนี้เพลงแรกเลย
เอาตรงๆบ่
เออ กูฟังว่า
ลา
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ลาฮู้โต
เสียงไหลมาจากไหนเลย
ฮะ
นอนอยู่ข้างตู้โอ้ยหอนมันขึ้นไหมมันขึ้นไหม
ข้อย
ลาบ่ลาฮู้โตอยู่แต่ว่าลาบอกครูปอว่าแม่ลาสั่น
สั่นอิหยัง
ไฮดรอลิกมันสั่น
บ่
ตึ๊ดๆๆๆแล้วลาสิ
ไหลตั้งแต่คำแรกขึ้นมาแหมอีนี่ไหลแล้วกูว่า
แล้วลาสิตกแหมเพราะว่าเพลงลามันมันขึ้นสูงแม่นบ่
ข้อยรู้เลยว่าไหล
อ่า
แล้วลาขาลามันอยู่แบบตึ๊ดๆๆๆเอ้าไฮดรอลิกคือเป็นสั่นๆก็เลยว่าจั่งซี้แม่เลยว่ามันสั่นแรงบ่นี่มันสั่นตึ๊ดๆๆๆๆย้านตกเนาะมันเป็นส้นเข็ม
ก็เลยไหลไปเลยบัดนี้ แต่ว่ามัน มันก็ คันคนฟังเพลงเป็นน่ะ
เออ
ก็สิ
ร้องไม่ถูกคีย์แต่ว่าถ้าขี้เมาฟังแล้วม่วน
แม่นแต่ว่าฟังบ่ เออ
บ่แม่นอั่น
บ่แม่นม่วนดอกฟังไปเรื่อยเรื่อยหั้นนะ
บ่ อันอันดับอันรอบสองน่ะถูกคีย์อยู่แต่รอบแรกน่ะบ่ถูก
เหลืออีกนิดหนึ่งมันจั่งสิถึงมันบ่ถึงแหม
แม่น มันขาดไปครึ่งคีย์ตอนเจ้าของขึ้นน่ะเจ้าของรู้อยู่เดะว่ามันผิด
ใช่ เอาบัดนี้นี่ข้อยถามหมู่เจ้าได้บัดนี้ของ
อ่า
เพราะว่าเจ้าของคา
ชมพู่เด้
ฮะ
สั่นน่ะนะ
ของชมพู่เด้
เพลงใด
เพลงลาวนั่นล่ะ
บ่ บ่ ข้อยบ่ได้ฟัง ข้อย
แล้วแล้ว
ว้าย
ข้อยใส่ใจแต่อีนี่
จะ เพราะว่าเลาท่าด่าล่ะซะนำ
เอออันนั้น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 ก็
อ๋อ
อันแล้วแต่เขา
คือกัน
แม่น
อา
เอาผัวเลย
อา
บ่บ่ลงมาบอกแม่ปอย
แต่ข้อยใส่ใจอีนี่หลายกว่า
ลงมาบอกแม่
เพราะว่าอีนี่มัน มันศิษย์ก้นกุฏิอะนะ
โอ้สิ
ถ้าผิดก็คือด่าได้ แต่ผู้ ผู้อื่นผิดน่ะด่าเขาบ่ได้อะนะ
ลงมาน่ะบอกแม่ปอยอยู่แม่หลาสั่นอุ๊ย
เออ
ฉันเห็นอยู่เธอสั่นแรงว่าซั้นบ่สั่นจั่งใดนะตึ๊ดๆๆๆๆเก็บเกิบก็เกิบส้นเข็มเนาะใส่ชุดสีดำมื้อนี้
เออ
ตีงแรงบ่ได้หน้าสิงับลงไปเต้นก็บ่กล้าเต้นมื้อนี้ <laughs> ย้านตาย
เหลืออีกประมาณครึ่งคีย์ล่ะจึงสิฮอด
จั่งสิถึง
แม่น
แม่น
แต่ว่ารอบสองนี่
เป็นรอดๆ
ลุ้นอยู่ว่าสิขึ้นฮอดยามใด สรุปแล้วบ่ฮอด
รอบสองมัน
เบิดเพลงก็
รอบ
มันชิน
บ่ฮอด
สองเปลี่ยนคีย์ใหม่แม่น
แล้วเด้บัดนี้มันชินเด้มันชินมันมัน
อืม
ตั้งสติเด้พ่อมันลงมาข้างล่างแล้วเด้
เออตั้งได้แล้ว
มื้อนี้สองร้อยกว่าโล ป่ะเรา
อยู่ไสนี่
ศรีเกษ
อำเภอเมือง
โอ้อีผากมึงเอ๊ย
ถามซุมื้อ
มึงอย่าไปเถียง อ่า รำงานผิดอีกเด้อ
เออ
มื้อนี้รัตนศิลป์ได้เล่นอยู่นี่
เออ ก็ไปตั่วมึงไปรำ
เออไปล่ำต่อตัว
ไป
เล่นอยู่ไสเล่นอยู่ไสลูก
จริงจัง ไปบอกเพิ่นจั่งซี้ล่ะพ่อตีเส้นเวทีไว้เด้อจ้าเดี๋ยว <laughs> พอหยุดมาพอหยุดสิมาเว้านำดอกพะนะ
เออ
บอก
บ่แม่น
อยู่บ้านไหนหานาง
เวลาเวลาลูกพี่ใหญ่เขา
บ่แม่น
อยู่วัดบุง
จะออกแล้ว
ขายไก่ตัวบักใหญ่หนึ่ง
ช้าง เขาเจ้าหัว
เลาแฮ่งเลาแฮ่งบ่เบิ่งคนเดะพ่อใหญ่นี่ ตำก็ตำไปเลยเดะน่ะ
เขาเจ้าหัวจนว่า
อะ พ้อกันบ้านงานครับพี่น้องครับ
โอเคครับเดินทางปลอดภัยทุกคน
สวัสดีครับผมครับ สวัสดีครับผม
กางเกงตัว